การรู้จักสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ควรจะให้ช่วงวันในตอนเช้าของทุกๆวันของคุณ มีโอกาสที่คุณได้พูดขอบคุณในสิ่งต่างๆ และชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรือง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสและเบิกบานของฉัน ฉันขอขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ฉันขอขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ฉันขอขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงอยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกส่วนในร่างกายของฉัน ทำงานได้เป็นอย่างดีในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม คิดสร้างสรรค์แต่เรื่องราวที่ดีๆในชีวิตของฉัน ฉันขอขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉันที่มองเห็นแต่โอกาสที่ดีในวันนี้ ฉันขอขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ได้รับฟังทั้งเสียงภายนอกและภายในตัวของฉันอย่างชัดเจน ฉันขอขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ฉันขอขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สัจจะวาจานำพาตัวเองให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่แข็งแรงมั่นคง พาฉันไปยังทุกๆที่ที่ฉันอยากไปได้อย่างปลอดภัย ฉันขอขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันสามารถหยิบจับทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามต้องการ ฉันขอขอบคุณระบบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันขอขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ทรงภูมิปัญญาซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ฉันขอขอบคุณห้องนอนอันแสนอบอุ่นของฉันที่ทำให้ฉันนอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ฉันขอขอบคุณ ชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย และทำให้ฉันมีพลังในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณ ไฟฟ้า น้ำประปา ที่ฉันได้ใช้งานดั่งเนรมิต ฉันขอขอบคุณ ห้องน้ำอันสะดวกสบาย สะอาดสะอ้านของฉัน ฉันขอขอบคุณ ของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันได้ใช้อย่างเพลิดเพลิน ฉันขอขอบคุณ โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถสร้างรายได้ได้อย่างง่ายดาย ฉันขอขอบคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินพันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเป็นอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ฉันขอขอบคุณ ผู้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวฉัน ผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ฉันเจอแต่ผู้คนที่ดีและยอดเยี่ยม ฉันขอขอบคุณ วันอันแสนวิเศษวันนี้ของฉัน วันที่ฉันมีความสุข และมีแต่โชคดีโชคลาภ ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆตลอดทั้งวัน ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบาย ปลอดภัยราบรื่น ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากทั้งพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ฉันขอขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทางอย่างไม่คาดคิด ฉันขอขอบคุณที่วันนี้อาชีพการงานของฉันราบรื่นเป็นอย่างมาก ฉันขอขอบคุณที่เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน โอกาสดีๆต่างๆอยู่รายล้อมรอบตัวฉัน และฉันมองเห็นโอกาสดีๆเหล่านั้นเสมอ ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นนักพัฒนาตนเอง จนฉันสามารถเจอช่องทางในการสร้างรายได้ และฉันสามารถหาเงินได้ทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันขอขอบคุณที่ฉันให้คุณค่ากับผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และผู้อื่นได้ข้อคิดที่ดีจากฉัน ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนที่มีไอเดียเงินล้าน และทำเงินได้อย่างง่ายดายทุกแพลตฟอร์ม ฉันขอขอบคุณความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นกับฉันแล้วในวันนี้ ฉันขอขอบคุณโลกใบนี้โอกาสดีๆที่เข้าข้างฉันเสมอ ฉันขอขอบคุณคนที่รักฉัน คนในครอบครัวของฉัน พ่อแม่ของฉัน คนดีๆรอบตัวฉัน ที่มอบโอกาสดีๆให้กับฉัน ให้กำลังใจฉัน และอยู่เคียงข้าง ทำให้ฉันสามารถทำทุกอย่างประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันขอขอบคุณชีวิตของฉันที่เต็มไปด้วยความสุขและสุขภาพแข็งแรง ฉันขอขอบคุณที่ฉันเห็นโอกาสในการดึงเม็ดเงินออกมาจากทั่วโลก เงินเข้าบัญชีของฉันได้แบบง่ายๆสบายๆ ฉันขอขอบคุณที่ฉันมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ชีวิตของฉันพุ่งทะยาน และก็หาเงินง่ายในทุกวัน ฉันขอขอบคุณเรื่องราวดีๆตลอดชีวิตของฉัน ฉันขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีกับฉัน ฉันขอขอบคุณโชคลาภที่ฉันได้รับ ฉันขอขอบคุณครอบครัวที่ดี ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ